ชอบกินอาหารเมนูไหนมากที่สุด ปีกไก่ทอด ว้าว อันดับ 1 ไปเลยนะ ต้มยำกุ้ง ก็อร่อยนะ อันดับ 2 เลย ส้มตำใส่พริก 20 เม็ดเหรอ เผ็ดหรือเปล่า ให้ไว้อันดับ 7 อันไหนที่ผมชอบกินจะเอาไว้บนๆหน่อย ไข่ลูกเขย ใช่ไหม เขาเรียกว่าไข่ลูกเขยเปล่า ใครรู้คอมเมนต์ทีนะ เอาไว้ 4 นะ ผมชอบกิน ขนมจีนน้ำยา เอาไว้ 8 ละกัน ต่อจากส้มตำ แต่อร่อยหมดเลยนะเนี่ย ลาบเหรอ ลาบหรือน้ำตก ลาบ น่าจะลาบ เอาไว้ 6 หิวเลย ผัดไทยกุ้งสด เอาไว้ 9 นะ เอาไว้ 9 ต่อจากขนมจีน ข้าวมันไก่ อยากกินเลย เอาไว้ 3 เอาเรื่อง แกงมัสมั่นไหม ดูจะคล้ายๆ เอาไว้ 10 นะ ให้ไว้ 10 ไว้ก่อน อันดับ 5 ได้แก่ น้ำตกหมู ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก็เพื่อนๆชอบกินอาหารเมนูไหน สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม ให้ไว้ 5